สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ครับผม นี่กับน้องสมบูรณ์หัวโนครับ สมบูรณ์หัวโน <coughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูคุณแม่ของน้องสมบูรณ์นะครับ นี่ก็เป็นคุณแม่ของน้องสมบูรณ์หัวโนครับ นี่ครับ แม่ของน้องสมบูรณ์นะครับเนี่ยครับ แม่น้องสมบูรณ์หัวโนตอนนี้ก็ท้องอยู่นะครับ คุณแม่ของน้องสมบูรณ์ นี่ครับ ก็ท้องอยู่ครับผม สิบห้าสิบหกเดือนแล้วครับ น้องแม่ของน้องสมบูรณ์หัวโนครับ ท้องอีกแล้ว เราจะพาไปดูน้องสมบูรณ์กันครับ นั่นครับ สมบูรณ์หัวโนกำลังโยกอยู่ สมบูรณ์ ไหน ไปท้ายบอย นี่ครับ น้องสมบูรณ์หัวโปก สมบูรณ์ เป็นหยัง ฮะ เป็นหยัง สมบูรณ์เนาะ อ้วนแท้เนาะ สมบูรณ์ อ้วนมากนะครับ น้องสมบูรณ์ของเรา อยู่ใกล้ๆแม่นะครับ แต่ไม่ดื้อนะครับ นี่ครับ สมบูรณ์เอ้ย สมบูรณ์ ตัวโตมากแล้ว เป็น เป็นสาวแล้ว น้องสมบูรณ์ แต่แก้มเขาก็ยังบวมอยู่นะครับ สมบูรณ์เอ้ย ไม่กินหญ้าเหรอสมบูรณ์คือบ่กินหญ้า พยายามไปเกี่ยวหญ้าหยังมาให้สร้างเนาะนี่บ่กินนี่ ฮะสมบูรณ์ สมบูรณ์มานี่ นี่ไป มานี่ก่อน เอามือมามือมานี่เร็วเร็วเร็วมานี่มาเล่นกันก่อน น้องสมบูรณ์เขาไม่กินหญ้าครับวันนี้หญ้าเหลือเยอะเลย สงสัยจะอิ่มแล้วครับผม แดดร้อนมากนะครับวันนี้อากาศร้อน สมบูรณ์เล่นคนเดียวอยู่ครับ ก็มีโอกาสมาก็เลยถ่ายให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูครับ บางคนก็อาจจะอยากเห็นสมบูรณ์เป็นยังไงบ้างนะครับก็ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับผม ก็ ยังสมบูรณ์อยู่ใกล้แม่เหมือนเดิมครับแต่ก็ ไม่ดื้อนะครับน้องสมบูรณ์อยู่ใกล้แม่ครับดูครับอ้วนมากแล้วโตแล้วเป็นเด็กดีแล้ว วันนี้ไม่ดื้อครับวันนี้ นี่มีโอกาสมาหาสมบูรณ์ครับถ่ายให้พวกคนเอ่อให้ถ่ายให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูครับ นี่ครับความน่ารักของเขา ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องใหม่นะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจขอบคุณที่เอ็นดูช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับขอบคุณมากๆอีกไม่กี่เดือนน้องใหม่ก็ คลอดน้องแล้วครับก็ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้ครับผม สวัสดีครับ